รีวิวระบบเสียงร้าน twelve พัทลุงดียังไงเดี๋ยวพาไปดูแม่ของเขายังจ๊าบแน่นอนสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ซับเบสข้างละ4ใบใช้ตู้ของ B พันแม่แล้วฝังใต้เวทีอีก4อย่างจ๊าบ กลางแหลมข้างละ5ใบใช้ของ MK Lens แม่อย่างเท่เลยทีเดียว มอนิเตอร์ใช้ของ AJ นะจ๊ะแม่ อย่างจ๊าบ Power เนี่ยเขารวมมิตรกันเลยทีเดียวบอกไม่ถูกดูกันเอาเองนะจ๊ะ คอร์สใช้ของมาลานี่ จับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าใช้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ตัวแรกครับผม ตู้กีตาร์เลนี่ กลองกาอะไร CMC อย่างจ๊าบ <laughs> อะไรครับเนี่ยมือซาว อย่างจ๊าบกันเลยทีเดียว น้องอะไรนะ
เข้มครับ
ฝากด้วยครับ ทีมงานเมเบต มาถึงแล้วพัทลุงแต่ยังไม่ถึงพัทลุงนะครับ
คืนนี้ต้องจัดให้เลยครับคืนนี้ต้องจัดให้เลยครับ
จ๊าบสุดๆ เอ็มเบดอาเก้ครับผม มีคีย์บอร์ด2ตัวนะครับ
AP30 กับ Juno D
อะไรนะ
คีย์บอร์ด2ตัว Roland XPS 30กับ Juno D
นี่ของ Roland
ครับ
ต้องถามพรีเซนเตอร์ Roland นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน ไป มิกเซอร์ใช้ของ Midas M32 มาตรฐานอย่างจ๊าบเลยทีเดียว
Hello, 2 2 2, hey hey. 2 2 2, ha ha ha, hey, ha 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 ha, ha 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 ha, ha ha ha, 2 2, hey, ha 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 ha, hey hey, 1 2 2 2 2, ha ha, hey hey hey, 2, hello, hey hey, 1 check, 2 2, hello, 2 2 2 2 2 2 2 2, hey.
ขี้เมาและแถมโสดด้วยขอเสียงหน่อยได้ไหม โยกย้ายสนุกกันได้ในช่วงนี้แล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีพี่หมูด้วยนะฮะ ฝากติดตามเพจเมียมือเบส Channel ด้วยนะครับ ถุงของที่มันคงจะเอาว่านี้คนดีเลยมาอีกอายมันไม่สู้เพลงร็อกเพลงเร็กชายมาที่น้องเคยบอกให้ที่ก็ได้ เอาเรียกว่าชุดรำวงมันทันสวยไม่ค่อยร้อยเลยไปใส่เอวลอยพันนา เดี๋ยวโชว์นั้นโชว์นี่ลงเซ็กซี่มัวตายน้องไปเป็นนางไม่รักกันยะ ทุ่มเสือรำวงไปทำโซโคโยตีน้องไปเป็นเทพีรานาวชุ่มพี่เบาให้นักร้องนอนเอาในหัวใจภาษา ลืมเพลงรักไม่รำดอกพักตูมาลืมเพลงลูกทุ่งเรเกสกาไปฟังเพลงสา ว่าคนและสาวหนุ่ยทุกคน เธอไปย่อร้านเรามาลืมบาปรำวงไม่เป็นเด็กนำโชคอยู่ในดอกผู้ชายคือเสียงเลี้ยงลือว่าห่างเผือกออกร้ายมากลายเป็นเด็กนำดี ชุ่มมาเวียนทำให้น้ำตาตกแม่ไม่งั้นมีแฟนไม่เป็นนักร้องสตริงจะทั่วจริงๆถูกทิ้งนักร้องรำวง ตั้งแต่ตอนงานมีเคยสัญญากับพี่ว่าน้องนี้จะไม่เปลี่ยนใจ ถ้าใครฮิตเพลงบอกใครร็อกแค่ไหนอย่างไรน้องก็ไม่สน แต่พอมาวันนี้กลับปัดปัดไปน้องเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่รู้สาวอยู่ไหนจะไปโชว์รักโชว์บนน้องไปเป็นไม่รัก มาก็ทุ่มเสือรำวงไปทำส่งทั่วอยู่ตีน้องไปเป็นเทพีราลาวชุ่มพี่เอาให้ร้องนอนเอาในหัวใจภาษา ลืมเพลงรักไม่รำดอกพักตูมาลืมเพลงลูกทุ่งเรเกสกาไปฟังเพลงสา ว่าคนและสาวหนุ่ยเอาช่วยกันทำแล้วเธอไปย่อร้านลามาลืมบาปรำวง ชื่อเสียงเรื่องลือว่าห่างเผือก มากลายเป็นเด็กหนังดี ชุมมาเวียนทำให้น้ำตาตกแม่ไม่ยกมีแฟนไม่เป็นนักร้องสตริงจะทั่วจริงๆถูกทิ้งนักร้องรำวง สวยใสไร้สามีขอเสียงหน่อย ลืมเพลงรักไม่รำดอก มาลืมเพลงลูกทุ่งเรเกสกาไม่ฟังเพลงสา ว่าคนและสาวหนุ่ยทุกคนช่วยกันหนึ่งท่อนมาก็เธอไปย่อร้านเรา ชื่อเสียงเรื่องลือว่าห้างเครื่อง มากลายเป็นเด็กหนังดี ชมมาเวียนลอยน้ำตาก็และก็ยังมีแฟนแม่เป็นนักร้องสตริงทั้งหัวจริงๆ ถูกทิ้งนักร้องรำวง วันกับหัวใจจริง ถูกทิ้งนักร้องรำวง อีกสักครู่หนึ่งนะครับกับพวกเราฟิวเจอร์แลนด์นะครับ ไม่มีแฟนลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู